สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้อยู่ตลาดโต้รุ่งอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ตลาดโต้รุ่งหรือ ตลาดโต้รุ่งศรีนครลำดวนนะครับอยู่ข้างๆสถานีรถไฟศรีสะเกษนะครับ พาทุกท่านมา สั่ง แกงส้มนะครับร้านนี้อร่อยเด็ดที่สุดในจังหวัดศรีสะเกษก็ว่าได้นะครับชื่อว่า ร้านดาวเรืองนะครับแกงส้มนะครับ นี่ครับพี่เขาก็ทำอยู่นี่นะครับ นอกจากขายแกงส้มแล้วนะครับพี่เขาก็ยังมี กับข้าวหลากหลายชนิดนะครับนี่ นอกจากแกงส้มนะครับก็ยังมีพวกนี้ด้วยนะครับ แต่ที่ผมชอบมากๆก็คือแกงส้มนั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูพี่เขาทำอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับแกงส้มดูน้ำแกงส้มพี่เขาเหลืองอร่ามน่าทานทีเดียวครับ นี่แหละครับ แกงส้มมีผัก หลากหลายชนิดมากๆนะครับ ก็แค่หกสิบบาทนะครับแกงส้มหกสิบบาทแต่พี่เขามีคนละครึ่งพลัดด้วยนะครับนี่ครับสแกนได้ก็ได้จ่ายแค่สามสิบบาทนะครับคนละครึ่งกับรัฐบาลนั่นเองนะครับ นี่ครับ คนละครึ่งพัดก็มีนะครับร้านดาวเรืองแกงส้มครับ ดูแกงส้มของพี่เขาก็แล้วกันนะครับว่าน่าทานแค่ไหนครับนี่ดูครับ แหม่น่าทานมากๆนะครับดูครับ นี่ครับใส่ถุงแล้วครับสั่งกลับบ้านนะครับ ปกติก็จะหกสิบบาทนะครับเราสแกนจ่ายคนละครึ่งพัดก็จะเหลืออยู่สามสิบบาทครับร้านนี้อร่อยเด็ดแน่นอนนะครับแนะนำคุณผู้ชมเลยนะครับดาวเรือง แกงส้มตลาดโต้รุ่งศรีสะเกษครับไปแล้วครับคุณผู้ชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ